ทีนี้เรามาติดตั้งจากตัว Bootstrap ก่อนนะครับ ก็ที่เหมือนเดิมครับ ก็โหลดมานะครับ เข้าไปที่ Bootstrap นะครับตัวนี้ เสร็จแล้วก็เลือกไปที่ Get Start ตัวนี้นะครับ ในครั้งนี้ผมจะเอาเป็นแบบไอ้ ซี ดี เอ็น นะครับ ก็ก๊อปลิงก์ตัวนี้มาเลยเลยครับ กลับมาที่ไฟล์เรานะครับ มาวางไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค เราก็จะได้ Bootstrap เวอร์ชันล่าสุดของเว็บมาเลยนะครับตัวนี้ เสร็จแล้วก็ลอง test ดูครับผมลองเพิ่มคลาสเข้าไปครับตรงนี้ class class form control นะครับ control นี่ครับลอง refresh ดูครับเราก็ได้มาครับตัวนี้อาจจะเพิ่มตรงนี้เข้าไปนิดนึงครับคำว่า label นิดนึงก็ได้ครับ label นะครับทดสอบ input นะครับ input เข้าไปนะครับนี่ save โอเค นี่ครับก็จะได้มาละอันนี้คือ label นะครับ แล้วก็อันนี้คือ text box ของเรานะครับ โอเคครับ ของ Bootstrap ต่อไปก็จะเป็น FontAwesome นะครับ ก็ไปที่ FontAwesome FontAwesome โอเคครับ ตัวนี้คลิกเข้าไปครับเหมือนจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับพวกนี้ลองคลิกตัวนี้ดูนะครับ โอเค ตอนนี้น่าจะถึงเวอร์ชันหกแล้วมั้งครับ ก็เลือกไปที่ Start for free นะครับตัวนี้ เสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดครับ เลื่อนลงมานะครับ ดาวน์โหลดนะครับ เลือกไปที่ดาวน์โหลด FontAwesome Awesome นะครับ Free for the web นะครับตัวนี้ คลิกเข้ามานะครับ โอเค ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ Copy ครับทีนี้แตกไฟล์ก่อนครับยังแตกไฟล์ก่อนครับ โอเค แตก zip เสร็จแล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ ผมก็จะเอาแค่บางโฟลเดอร์เข้าไปนะครับ ก็เป็น ซี เอส เอส มี เจ เอส นะครับ กับ web font นะครับ Copy ไว้นะครับ เสร็จแล้วผมก็ไปที่ตัว Public นะครับ ไปสร้างโฟลเดอร์ไว้ว่า FontAwesome นะครับ โอเค แล้วก็วางเข้าไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเชื่อมครับ ไปที่ FontAwesome นะครับ ก็นะครับ ตัวนี้ก็ลิงก์นะครับ left style sheet ครับ โอเค ตัว href นะครับตัวนี้ โอเค FontAwesome นะครับ ตัวนี้ เลือกไปที่ ซี เอส เอส นะครับ dot all dot min นะครับผม นี่ก็ปิดตัวนี้ ลบตัวนี้ออกด้วยนะครับ เพื่อให้มันอ้างอิงผ่านได้ถูกต้องนะครับ ตอนนี้ เชื่อมโยงเสร็จแล้วก็ผมจะลอง test ที่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นปุ่มแล้วกันนะครับ เป็น button นะครับ คลาสนะครับ เพิ่มแท็บไอ้ธีมของ Bootstrap เข้าไปด้วยครับ b primary นะครับ เป็น primary ตัวนี้ แล้วก็ i class fa fa check นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ลองกลับไป refresh ดูครับ โอเค ใช้งานได้ครับ FontAwesome นะครับ ตัวนี้ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอดูในคลิปต่อไปนะครับ